เป็นคนขี้เร่งครับศิลปินในดวงใจก็ไม่มีครับ
เพลง ครับ
ได้ทุกคนครับรักทุกคน
รักทุกคน เหมือนพี่เป้าเลยนะครับรักทุกคน
รักทุกคนครับรักทุกคน
ก็อยากให้พี่แบบว่าฝากช่องทางการติดต่อนะครับตอนนี้
ช่องทางการติดต่อนะครับก็ถ้าไปในโซเชียลในออนไลน์ก็ใช้คำว่าขนมปังเทวดาไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับผม ขนมปังเทวดา
TikTok
ครับผม
บุ๊ก หรือเพจ
อืม
ครับ ขนมปังเทวดาครับผม
แล้วก็เห็นช่วงนี้มีปักตะกร้าขายสินค้าด้วยถ้าใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนพี่สมชายได้
ใช่ครับ ครับผมไม่ชอบอย่าซื้อนะถ้าไม่ชอบ
อ๋อ
ต้องชอบเท่านั้นครับแล้วก็
ครับผม
ตอนนี้เพจผม มีสมาชิก2 คนครับ
ครับ
แนะนำไม่ต้องสมัครนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องสมัครเสียตังค์ครับคุณแค่ดูคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์แค่นั้นก็พอไม่ต้องไปสมัครเสียเงินครับมันก็ไม่แพงหรอกเดือนละประมาณ30
ครับ ครับ
กว่าบาทใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ใช่
ผมก็เคยคุยกับ FC แล้วคุยกันแล้วนะ
ครับ
ทักคุยกันเลยว่าไม่ต้องสมัครก็ได้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้เองนิดหน่อย
อืม
ตอนนี้มี2 คนครับ
เขาช่วยด้วยใจเขา
ครับผม
ปลื้มพี่แหละ